ยิงที่ผมจะยิงนะฮะอันนี้คือจุดที่ผมยืนนะฮะอันนี้คือ ผมไม่ทำเป้ากระดาษไว้นะฮะ จะดูด้วยกันนะฮะ ระยะทั้งหมดนี่คือสิบเก้า สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเมตรนะฮะ สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง เมตรนะฮะ อันนี้คือตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับแล้วก็ เป็นที่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงนะฮะด้วยปืน Ruger นะฮะ Ruger เค เจ วัน นะครับ ลองลองยิงดูนะครับ สองสองสองหมุนนี่คือเริ่มคือคือเริ่มโดนแล้วครับ ไปดูกันครับ ไปดูกัน ปืนกระบอกนี้นะฮะ Ruger เอ็ม เค วัน นะฮะเราไปดูกัน ไปที่กล่อง ลูกฟูกอันนู้นนะครับ ดูกันฮะอันนี้ปืนที่สวยมากแล้วแรงด้วย รอบแรกที่ผมยังไม่ได้ไม่ได้บันทึกภาพเนี่ยผมยิงมือเดียวแล้วผมโดนนะแต่ดีบันทึกภาพแล้ว มันไม่โดน เรายิงสองมือ แล้วก็เข้าถึงด้วยอ่ะ ขอบคุณครับก็คือว่าเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะเข้าด้วยครับท่านท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ระยะจากตรงเนี้ย ถึงตรงนู้นอ่ะ มันสิบเก้าเมตร สิบเก้าจุดเจ็ดเอ็ด สิบเก้า สิบเก้าจุดเจ็ดเอ็ด นะฮะตียี่สิบแล้วกันเห็นไหมมันก็มาถึงเนี่ยเห็นไหมดูสิตรงนี้ขนาดตรงตรงตรงนี้เป็นเทปกาวเนี่ยนี่ขนาดไกลขนาดเนี้ยมันยังมันมันยังเข้าคือมันมันอาจจะไม่ทะลุหรอกแต่ว่ามันก็ สัมผัสได้ว่าเออมันมันมาถึงอ่ะนะฮะอาจจะไม่แรงก็แหละตรงเนี้ยเพราะระยะระยะมันไกลแต่มันก็สามารถจิกเข้าไปได้ จากระยะยี่สิบเมตรนี่ สำหรับบีบีกันนี่ถือว่า ใช้ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ